สดีค่ะ มาพบกับรายการ YLG นะคะ ประจำภาคบ่ายของวันที่ 8 นะคะ กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ จะพบว่าช่วงนี้นะคะ ทองคำเนี่ยเรียกได้ว่ามีการพักตัวค่ะสำหรับในแง่ของทองคำโลกนะคะ มีการพักตัวจากไฮที่ทำไว้วันอังคารบริเวณ 1,815 นะคะ ย่อลงมาค่ะ แต่ถามว่าการย่อลงมาเยอะหรือยังก็ต้องบอกว่ายังนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราอาจจะต้องจับตาพัฒนาการของกราฟนะคะ ต่อไปอีกสักระยะ เพื่อจะบอกได้ว่าทองคำเนี่ยเขาจะขึ้นต่อหรือว่าจะพักตัวลงไปมากกว่านี้ค่ะ โดยเดี๋ยวเรามาบอกจุดที่น่าจับตานะคะ แต่ปามองว่าทองคำสำหรับตัว Gold Spot น่าจะมีการพักตัวในเลเวลที่ต่ำกว่านี้ได้ค่ะ แม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะมีการดีดกลับมาแถวๆ 1,805 1,806 อีกแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่ายังไม่สามารถทะลุผ่าน high เมื่อวานได้ high เมื่อวานเนี่ยจะอยู่แถวๆ 1,809 นะคะ ซึ่งถ้าหากยังไม่ผ่านเนี่ยทองคำเขายังมีโอกาสในการย่อมาให้เรามีการเข้าซื้ออีกครั้งนะคะ ต้องบอกว่าเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยยังไม่ได้ซื้อทองคำใช่ไหมคะ มีคนทักมาหาปาหลายท่านเลยบอกว่าทองคำขึ้นมาขนาดนี้แล้วยังไม่ได้เข้าซื้อเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดจุดในการเข้าซื้อแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าทองคำเขามีการพักตัวนะคะโอเค แล้วก็ ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ ใครมีคำถามยิงคำถามมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวปาจะมาตอบให้ในช่วงท้ายนะคะ มาเริ่มที่ปัจจัยพื้นฐานหรือว่าข่าวก่อนละกันนะคะ ภาพเสียงถ้าไม่ชัดรบกวนบอกมาในไลฟ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวปาจะแก้ไขให้ แต่ถ้าเกิดชัดเจนปาก็ขอเริ่มที่ข้อมูลเลยละกันนะคะ โอเคนะคะ ก็เข้าสู่สไลด์นะคะ สไลด์วันนี้เนี่ยหัวข้อเรื่องทองโลกขอพักค่ะ แต่ว่าทองไทยเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นไม่พัก เพราะว่าค่าเงินบาทอ่อนหนักมากๆค่ะ อ่อนแตะระดับสูงสุดอ่อนที่สุดครั้งใหม่ในรอบ 14 เดือนด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มที่ความเคลื่อนไหวของทองคำเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนี้เนี่ยมีเรื่องเด่นๆนะคะ เป็นเรื่องของรายงานการประชุมเฟดที่ออกมาค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยไม่มี big surprise ค่ะ ก็คือไม่ได้มีอะไรที่น่าประหลาดใจมาก แต่ว่าโดยรวมเนี่ยรายงานการประชุมเฟดเนี่ยโทนเป็นไปในเชิงที่ว่า เฟดเนี่ยรู้สึกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังไม่บรรลุ substantial progress ก็คือว่า ยังไม่บรรลุเป้าหมายในเรื่องของทั้งการจ้างงาน อัตราการว่างงานนะคะ รวมทั้งเงินเฟ้อก็ยังมองว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นชั่วคราว มีโอกาสที่เงินเฟ้อจะชะลอตัวลง จะค่อยๆปรับตัวลงได้นะคะ ดังนั้นเป็นสิ่งที่บอกว่าเฟดเนี่ยน่าจะยังคงดำเนินการเชิงผ่อนคลายต่อไปในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก็ยังไม่เร่งในการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าลด QE ในเร็วๆนี้ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องจับตาพวกตัวเลขเศรษฐกิจต่อไปเพื่อชี้วัดนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ย ที่เท่าที่ดูที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอัตราการว่างงานที่มีการเปิดเผยรอบที่ผ่านมาอัตราว่างงานเนี่ยก็พุ่งขึ้น PMI ก็เริ่ม drop ตัวลงนะคะตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่เร่งในการขึ้นดอกเบี้ยละไม่เร่งในการลด QE ก็เป็นได้แล้วก็เดลต้าเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่เป็นโควิดกลายพันธุ์ที่กำลังคุกคามเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ทั่วโลกอยู่ขณะนี้ก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยอาจจะเลื่อนนะคะหรือว่าชะลอแผนการกลับมาคุมเข้มนโยบายก็เป็นได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้ทองคำมีการ comeback กลับขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่ทองคำเขาร่วงไปหนักๆค่ะเป็นเรื่องของการประชุมเฟดเลยนะคะที่ออกมาแบบ hawkish surprise นะคะ ที่ dot plot มีการ shift แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยความวิตกเริ่มผ่อนคลายลงไปเศรษฐกิจเริ่มดูไม่แน่นอนมากขึ้น risk ต่อ เกี่ยวกับเดลต้าการระบาดของโควิดสอยืดเยื้อก็เลยทำให้ทองคำ comeback กลับขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าทองคำเนี่ยเขาก็ยังเหมือนแบบไปได้ไม่ไกลมากนะคะก็มาแถวแถว 1,800 ต้นๆก่อนที่จะสลับย่อลงมาใกล้ๆป้วนเปี้ยนแถวแถว 1,800 เป็นเพราะว่าดอลลาร์ก็แข็งค่าเช่นกันดอลลาร์ก็ถูกซื้อเนื่องด้วยดอลลาร์ก็เป็นหนึ่งใน safe haven currency หรือว่าสกุลเงินปลอดภัยนะคะดอลลาร์ก็แข็งโป๊กเลยนะตอนนี้ทองคำ gold spot เขาก็เลยขึ้นแบบอั้นๆนั่นเองค่ะเป็นปัจจัยสกัดช่วงบวกทองเนาะ ส่วนกองทุน SPDR เมื่อวานนี้ขายเล็กน้อยนะคะ 1.75 ตันแต่ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญมากนักนะคะ โอเคมาดูภาพถัดไปนะคะปาขอสรุปคร่าวๆนิดนึงเนาะรายงานการประชุมเฟดหรือว่า FOMC Meeting Minutes ค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยกรรมการเฟดนะคะก็มีการหารือกันนะเกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ การปรับลดวงเงิน QE แต่เป็นเพียงการหารือนะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะคะโดยกรรมการเฟดส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวเร็วขึ้นแต่ว่ากรรมการเฟดส่วนใหญ่มองว่าการฟื้นตัว ของเศรษฐกิจสหรัฐขณะนี้ยังไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของเฟดนะคะที่ต้องการเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนี่แหละค่ะเป็น key highlight เลยที่ตลาดเขาเล่นกันตอนนี้นะคะต้องใช้คำว่าฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจมันเหมือนแบบชะลอตัวลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาทิเช่นตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านมาเริ่ม drop ๆแล้วเนาะก็เรียกได้ว่าทำให้เฟดเนี่ยแหละค่ะทำให้นักลงทุนเนี่ยแหละค่ะตีความว่าเฟดน่าจะยังผ่อนคลายการเงินต่อไปอีกเป็นระยะเวลาแบบนานพอสมควรเลยนะคะ ปลายปีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะคะว่า โทนโดยรวมแล้วเนี่ยนักลงทุนจะคาดการณ์ว่าเฟดจะเริ่มเตรียมที่จะลด QE เหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องอ้างอิงกับ Data แหละค่ะ Data ของฝั่งเศรษฐกิจสหรัฐเนาะโอเค นอกจากนี้นะคะ กรรมการเฟดก็ยังเล็งเห็นว่าแม้อัตราเงินเฟ้อพุ่งขึ้นรวดเร็วกว่าที่คาดการไว้ แต่เชื่อว่าเป็นเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นชั่วคราวเท่านั้นตรงนี้แหละค่ะก็เป็นอีก key highlight ที่หนุนทองนะคะ เพราะว่าทองคำเนี่ยจะมีสภาพแวดล้อมเชิงบวกมากๆนะคะ ถ้าเงินเฟ้อมาแต่เฟดยังไม่ทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละเป็นสภาพแวดล้อมเชิงบวกที่ดีมากต่อทองคำทองคำเขาก็เลยปรับสูงขึ้นมาได้นะคะโอเค ต่อไปอีกภาพหนึ่งไปอยากจะนำเสนอนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าใครตามหน้าข่าวหรือว่าใคร สายแบบ เศรษฐกิจนะคะ สายเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวนี้สักนิดนึง เป็นสิ่งที่เรียกว่า real yield ค่ะ real yield หรืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะคะ เท่ากับ nominal bond yield หักลบด้วย break even inflation rate นะคะ ก็คือตัว bond yield 10 ปีเนี่ยแหละค่ะ เอามาลบคาดการเงินเฟ้อ พอมาลบกันปุ๊บ จะพบว่าตอนนี้ real yield ติดลบหนักมาก หนักหน่วงเลยนะคะ ตอนนี้ real yield 10 ปีเนี่ยลบ 0.95% ใกล้ลบ 1% แล้วนะคะ ยิ่ง real yield ติดลบหนักเท่าไหร่นะคะ ทองคำจะยิ่งได้รับอานิสงส์เชิงบวกมากขึ้นเท่านั้นนะคะ โอเค มาดูภาพนี้ดีกว่า ให้เห็นภาพชัดๆเลยปาเอาข้อมูลเนี่ย จริงๆปาเอาข้อมูลจากเว็บไซต์นะคะ มาพอตเป็นกราฟ ทุกคนสามารถไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถดู Real Yield ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถดูตัว Daily Treasury Real Yield Curve Rate นะคะ ก็จะมี ผลตอบแทนนะคะ เป็น Real Yield ของหลาย ๆ อายุด้วยกัน แต่ว่าที่ตลาดให้ความสนใจจะเป็น 10 ปีนะคะถ้าเท่าที่ดูเนี่ยปาเอามาพลอตให้เรียบร้อยแล้วปาเอาช่องนี้มาพลอตเป็นกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงต้นปีเนี่ย ต้นปีนี้ Real Yield ติดลบหนักเนาะติดลบตั้ง1กว่าๆนะคะ ลบหนักมาก ช่วงต้นปีเนี่ยจะเห็นได้ว่าทองคำก็อยู่ระดับสูง 1,900 กว่าๆเนี่ยนะคะ แต่หลังจากนั้นพอ Real Yield เริ่มติดลบแบบน้อยลงมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ พอติดลบน้อยลงมาเรื่อยๆทองคำเขาก็เลยมีการปรับตัวลงมานะคะ มาลบ 0.6 ลบ 0.7 จนกระทั่งหลังๆมานี้ Real Yield เริ่มติดลบหนักขึ้นมาอีกละ ล่าสุดเนี่ยนี่ค่ะปรับตัวสูงขึ้นมาแบบชัดเจนนะคะ ล่าสุดวันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยลบ 0.95 แล้วปาพอตมาในกราฟนี้เรียบร้อย เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าต้นปีเนาะ real yield เนี่ยค่ะช่องนี้เป็นอัตรา real yield นะคะติดลบมากกว่า-1นะจะเห็นได้ว่าช่วงนั้นนะคะทองคำขึ้นไปทำ high ไว้เมื่อต้นปีแถวๆประมาณวันที่ 6 มกราเนี่ยประมาณ 1,959 เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย real yield ที่ติดลบหนักๆเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนทองแบบชัดเจนแต่หลังจากนั้นเนี่ยค่ะที่มาให้ดูเนาะ real yield ก็ติดลบน้อยลงจนกระทั่งประมาณช่วงเดือนมีนาช่วงเดือนมีนาจะเป็นช่วงที่ทองลงหนักมากค่ะมีจังหวะลงไปทำโลของปีไว้ที่ประมาณ 1,676 นะคะลงหนักมากเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเรียวยิวติดลบน้อยลงมาแบบชัดเจนค่ะมีจังหวะบางช่วงบางตอนเนี่ย ลบประมาณ 0.57 เท่านั้นเองด้วยนะคะในช่วงเดือนมีนาเนาะในช่วงเดือนมีนาก็จะเห็นได้ว่าทองคำดิ่งแตะโลสุดของปีเลยนะคะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยโอเคเรียวยิวเริ่มติดลบหนักขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็ล่าสุดนี่เลยล่าสุดเลยนะคะเดือนกรกฎาคมก็มาที่ลบ 0.95 อีกแล้วเป็นข้อมูลเมื่อวานนี้เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเรียวยิวนะคะติดลบหนักขึ้นหนักขึ้นก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนทองคำให้ปรับสูงขึ้นต่อไปได้อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับราคาทองคำนะคะ เรียวยิว โอเค real yield ดูยังไงนะคะก็ให้ดู bond yield ก็ได้ค่ะทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละว่า bond yield สามารถไปดูได้ในเว็บ Investing นะคะก็ Treasury Bond Yield 10 year เนี่ยจะพบว่าตอนนี้ต่ำมากๆเลยนะคะล่าสุดจริงๆถ้าเท่าที่ปาดูเนี่ยลงมาแถวแถว 1.28 ด้วยนะคะโอ้โห ลงหนักหน่วงเลยเนาะสำหรับตัว bond yield นะคะ bond yield 10 ปีลงมา 1.285 แล้วล่าสุดนะคะเป็นปัจจัยที่หนุนทองคำอย่างชัดเจนเพราะว่าการที่ดอกเบี้ยเนี่ยค่ะ ดอกเบี้ยมีการติดลบลงมากๆนะคะก็เลยทำให้เงินโยกเข้าสู่ตลาดทองคำเพราะว่าทองคำไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยใช่ไหมคะพอดอกเบี้ยลดต่ำลงมาทองคำก็เลยปรับสูงขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็พอจะบอกได้นะคะยิ่ง ตัว bond yield ร่วงหนักเท่าไหร่ก็จะยิ่งไปทำให้ real yield ติดลบมากขึ้นเท่านั้นค่ะก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะคะจากสมการแล้วก็ดู bond yield เอาก็ได้นะคะถ้ายังลบหนักต่อเนื่องก็จะทำให้ตัวทองคำเนี่ยบวกขึ้นต่อไปได้นี่เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญ อีกแง่หนึ่งนะคะเป็นแง่ของราคาทองคำในประเทศที่ปรับสูงขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเป็นเพราะว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าค่ะตอนนี้เรียกได้ว่าบาทเนี่ยอ่อนค่านะคะอ่อนสุดในรอบ 14 เดือนครั้งใหม่ตั้งแต่เดือนพฤษภาปี 2020 เลยนะปีที่แล้วเลยนะคะสาเหตุของการอ่อนค่าของค่าเงินบาทหนึ่งเลยดอลลาร์อ่อนดอลลาร์แข็งค่า ดอลลาร์แข็งโป๊กเลยนะคะตอนนี้ถ้าไปดูตัว dollar index เนี่ยล่าสุดจะอยู่ที่แถวแถว 2.66 นะคะก็เรียกได้ว่า แข็งค่าไม่ไกลจากไฮรอบประมาณ 3 เดือนนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวบาทก็เลยค่อนข้างที่จะอ่อนไม่เพียงแต่ดอลลาร์แข็งเท่านั้นที่ทำให้บาทอ่อนปัจจัยภายในประเทศของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะกดดันให้บาทอ่อนค่าค่ะถ้าใครตามตลาดหุ้นไทยวันนี้จะพบว่าลงหนักมากนะคะจะเห็นว่าโฟลว์ไหลออกอย่างชัดเจนนะคะนักลงทุนต่างชาติน่าจะทยอยขายหุ้นไทยแล้วก็ เป็นผลมาจากโดยรวมแล้วเนี่ยการคุมการระบาดของไวรัสโควิดในบ้านเราทำได้ไม่ค่อยดีนะคะเรียกได้ว่าแย่กว่าชาวบ้านเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราเนี่ยสูงขึ้นต่อเนื่องล่าสุดก็แตะมากกว่า 7,000 รายแล้วนะคะนอกจากนี้ก็มีรายงานข่าวอีกด้วยว่า หนังสือพิมพ์นิเกอิจัดทำดัชนีการฟื้นตัวจากโควิด -19 บ่งชี้ว่าไทยนะคะติดอันดับเกือบท้ายตารางเลยติดอันดับ 118 จากมากกว่า 120 ประเทศเลยนะคะเรียกได้ว่าฟื้นตัวเนี่ยแทบจะต่ำที่สุดในอาเซียนเลยนะคะสะท้อนว่าเศรษฐกิจไทยค่อนข้างอ่อนแอ เพราะว่าเศรษฐกิจไทยโดยรวมเนี่ยพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างเยอะไม่เพียงพึ่งพาการส่งออกพึ่งพาการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะด้วยนะคะพอนักท่องเที่ยวไม่เข้ามาเนี่ยก็ทำให้ GDP ของไทยชะลอตัวลงนะคะ drop เรียกได้ว่าหดตัวอาจจะหดตัวเลยก็ว่าได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนเศรษฐกิจไหนแย่เศรษฐกิจประเทศไหนแย่จะกดดันค่าเงินประเทศนั้นๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็พอจะรู้กันเนาะเลยทำให้บาทอ่อนมาได้ขนาดนี้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยปามองว่าบาทยังอ่อนต่อไปได้นะเดี๋ยวมาวัดเป้าเงินบาทให้แล้วกันนะคะส่วนวันนี้ต้องจับตาตัว Jobless Claim นะคะในช่วงทุ่มครึ่งก็จะมีการประกาศนะคะ ตลาดคาดการไว้ที่ 345,000 รายนะคะจากครั้งก่อน 364,000 รายโดยรวมแล้วเนี่ยตลาด ถ้าเท่าดูต้องจริงๆต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนตรงนี้ต้องเป็นจริงๆต้องเป็นลบกับทองเนาะเพราะว่าคาด อันนี้ใส่ผิดขออภัยด้วยนะคะคาดการเป็นลบกับทองเพราะว่าคาดการว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยจะออกมาดีค่ะโดยรวมแล้วคนตกงานจะลดลงกว่าครั้งก่อนถ้าคนตกงานต่ำๆนะคะก็อาจจะทำให้ทองคำถูกขายได้แต่กลับกันถ้าคนตกงานออกมามากๆล่ะนะคะก็ยิ่งไปกระตุ้นคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐน่าจะไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยไม่เร่งลด QE ก็จะทำให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูตัวเลขนะคะว่าออกมาจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไร นอกจากนี้นะคะปาก็แนะนำให้ไปดูปัจจัยทางเทคนิคด้วยค่อนข้างสำคัญเลยนะคะ โอเคเอาค่าเงินบาทก่อนละกันเนาะค่าเงินบาทก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าทองคำไทยเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่ามีความสำคัญมากๆนะคะจากค่าเงินบาท ตอนนี้ค่าเงินบาทยังอยู่ในเทรนของการอ่อนค่าชัดเจนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าอ่อนค่าทะลุแถวแนวต้านขึ้นมาได้แล้วนะคะแนวต้านย่อยๆเนี่ยทะลุมาได้หลายแนวเลยนะคะตอนนี้ด่านถัดไปของค่าเงินบาทคาดการณ์ไว้แถวๆ 32.62 นะคะ 32.62 มายังไงก็มาจากการวัดเป้าฟิโบด้วยแล้วก็เป็นไฮก่อนหน้าด้วยนะคะถ้าเท่าที่ดูเนี่ยกรอบของค่าเงินบาทวันนี้นะคะก็จะอยู่แถวๆ 32.28 เป็นกรอบล่างแต่น่าจะอ่อนน่าจะแข็งไม่ถึงจุดนั้นแล้วค่ะแต่ว่าในนี้เป็นแนวรับนะคะแต่ว่าน่าจะขึ้นไปหาข้างบนได้มากกว่าข้างบนเนี่ยอยู่แถวๆ 32.62 นะคะบาทอ่อนได้ค่อนข้างเร็วเพราะว่าเขาไม่มีแนวค่ะไม่มีแนวที่ขวางอยู่เหมือนกับทำ new high เรื่อยๆอะค่ะพอทำ new high เรื่อยๆปุ๊บก็สามารถอ่อนไปได้เรื่อยๆอ่อนด้วยความชันที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็อาจจะไป test แถวๆกรอบบนนี้ได้ 32.62 ถ้าไปจุดนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทองคำไทยก็น่าจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการเล่นขายทองคำไทยเนี่ย ยังเป็นความเสี่ยงอยู่นะคะแนะนำให้ทยอยย่อซื้อมากกว่านะคะ ส่วนด้าน Gold Spot ทางเทคนิคโดยรวมแล้วเนี่ยหลังจากพอเขา breakout กรอบได้นะคะตอนนี้ก็เป็น sideway up และเพียงแต่การขึ้นของเขาอ่ะเริ่มพักตัวแล้วนะคะ เห็นการพักตัวแบบชัดเจนวันนี้ขอกล่าวสรุปเลยว่าเท่าที่ดูนะคะตอนนี้แนวต้านจะอยู่แถวๆ 1,805 ถึง 1,809 ตอนนี้มา test แล้วมา test อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้มาทำ high แถวๆ 1,811 โอเคก็มาแถวๆนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเขา เด้งแล้วไม่ผ่านไม่ยืนนะคะต้องระวังละเพราะว่าปามองว่าสัญญาณทางเทคนิค เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึง นะคะทำให้ไหม อ๋อตอนนี้ล้างสัญญาณตรงนี้ได้แล้วล้างสัญญาณ Hidden Bear ได้แล้วนะคะ ถ้าสัญญาณทางเทคนิคล่าสุดคือเกิดสัญญาณ Hidden Bull นะคะ Hidden Bull เกิดจากการที่ตัว Indicator ทำโลใหม่แต่ว่าราคายกโลขึ้นนะคะแปลว่าเขาค้างดีดพอเกิดสัญญาณ Hidden Bull ปุ๊บค้างดีดปุ๊บดีดขึ้นมาละทีนี้ RSI เริ่ม ตรงนี้ก็ไม่เกิดเพราะว่าเขาล้างสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคแต่ว่าก็อาจจะ เรียกได้ว่าถ้าทองคำเขายังไม่ฝ่าแถวแนวต้าน2แนวนี้ค่ะปามองว่าโอกาสในการย่อตัวของเขายังมีนะคะปามองว่าถ้าดีดขึ้นไม่ผ่านแถวแถว 1,809 1,811 นะคะจนถึงไม่ยืน 1,805 เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับเริ่มถูกขายลงมาแล้วเนาะดีดขึ้นไปแวบเดียวเป็นไส้เทียนด้านบนนะคะแสดงว่าเขาเริ่มปฏิเสธการขึ้นต่อแต่เดี๋ยวต้องดูกราฟ แท่งเทียน candlestick แท่งถัดมาเนี่ยแหละค่ะแท่งชั่วโมงเนี้ยแท่งบ่าย3ถึงบ่าย4เนี่ยแหละค่ะว่าโอเคเขาจะสามารถขึ้นไปปิดเหนือ 1,811 ได้หรือเปล่า 1,811 เป็น high นะคะเป็น high ของแท่งชั่วโมงก่อนหน้าเลยถ้าแท่งถัดมาชั่วโมงนี้ปิดยืน 1,811 ได้นะคะค่อยไปลุ้นแถวๆ 1,815 แต่ถ้าปิดไม่ยืนไปแนะนำให้ใช้2โซนนี้เป็นโซนในการขายเล่นสั้นลงมาก่อนนะคะขายในที่นี้เป็นการ ปล่อยของดีกว่าปล่อยของทองคำไทยที่ซื้อมาแล้วนะคะจะตรงกับแถวๆ 27,750 ถึง 27,800 นะคะแต่ถ้าเกิดฝ่าไปได้อีกก็ไปลุ้นแถวๆ 1,815 ซึ่งจะตรงกับทองคำไทยที่ 27,900 ค่ะ2โซนนี้แหละเป็นโซนในการขายทำกำไร take profit ออกมาก่อนเพราะว่าปาเชื่อว่าช่วงนี้ทองคำเขาอาจจะอยู่ในลักษณะของการพักฐานลงมาได้ต่อ จุดโฟกัสนะคะทองคำเขาจะพักฐานได้มากน้อยแค่ไหนอันดับแรกเลยต้องหลุด 1795 ลงไปนะคะก็เป็นโลแถวๆนี้เนาะ1795 เป็นโลแถวๆนี้ซึ่งเป็นแนวรับย่อยๆค่ะ จะเป็นไฮก่อนหน้าด้วยเป็นไฮที่เขาเคยเบรกขึ้นมาได้นะคะถ้าหลุดตรงนี้ค่ะโลตรงนี้เป็นแนวรับย่อย 1795 ก็อาจจะไม่ต้องรีบร้อนในการซื้อไปดูอย่างน้อยๆ 1790 นะคะ1790 ให้ดอกจันเลยนะคะถ้าเกิด 1790 เอาไม่อยู่ปาเชื่อว่าโอกาสในการพักตัวลงต่อของทองคำยังมี ปามองว่าการ โอเคปามองว่าทองคำน่าจะมีการย่อสลับลงไปได้บ้างนะคะเท่าที่ดู น่าจะ ยังอั้นๆอยู่แถวๆนี้อาจจะมีการย่อลงมาหากรอบล่างกรอบที่น่าเข้าซื้อปามองว่าเป็น2โซนล่างนี้ค่ะ1790ถึง1784ถ้าคนเล่นสั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดู1790ให้เป็นดอกจันเลยนะถ้าหลุด1790ให้ชะลอค่ะชะลอมาซื้อที่แถวๆ1784น่าจะปลอดภัยกว่าโซนนี้ปาให้ความสนใจเป็นพิเศษถ้าย่อลงมาไม่หลุดนะคะเป็นโซนที่ดีมากเหมาะกับการเข้าซื้อนะคะ จะเป็นโลตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นใกล้ๆกับฟิโบที่ 50% ด้วยนะคะถ้าลากจาก1750ไปหา1815ปามองว่าโซนนี้แหละเป็นโซนสำคัญละที่น่าเข้าซื้อ 27,500 ถึง 27,400 เป็นโซนแนวรับนะคะส่วนโซนในการ stop loss ฝั่งซื้อจะอยู่ที่ 1774 นะคะ 1774 เนี่ยถ้าหลุดเราจะชะลอและไม่ซื้อเราจะ ถอยค่ะเราจะถอยไปดูแถวๆกรอบล่างอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่าวันนี้เนี่ยแรงขายถ้ายังไม่มากพออาจจะมาแค่แถวๆโซนนี้ก็ได้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย อันดับแรกเลยดูแท่งปิดของชั่วโมงนี้ แท่งปิดของชั่วโมงนี้ถ้ายังไม่ยืน 1811 นะคะ ให้ใช้2โซนนี้แหละค่ะเป็นการหนีก่อนเพื่อรอซื้อด้านล่าง ซื้อตรงนี้ยังเป็นความเสี่ยงมากๆในมุมมองส่วนตัวนะคะ ไม่อยากให้ไล่ซื้อตรงนี้เลย ให้รอซื้อโซนล่างจะปลอดภัยกว่านะคะ ถ้าหลุด 1790 ให้เล็งเลยนะ 1784 นะคะเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้าซื้อมองว่าทองคำเขาอยู่ในช่วงพักฐาน แต่พักฐานเนี่ยอาจจะไม่ลึกถ้าไม่หลุด 1784 1774 นะคะสองโซนนี้เป็นแนวรับสำคัญนะคะที่ ถ้าย่อมาไม่ลึกเนี่ยคิดว่าจะดีดตัวขึ้นกลับไปหาเป้าด้านบนได้ แล้วก็เป้าสำคัญของเรา ถ้าทะลุ 1815 ได้เมื่อไหร่คาดไปที่ 1833 แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในคืนวันนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการสะสมกำลังสักเล็กน้อยให้เขามีการพักตัวลงมาบ้างนะคะ โอเค สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ คุณพีเควันถามว่าตอนนี้แตะ 1,805 มีปัจจัยอะไรไหมคะ ปัจจัยหลักๆเป็น bond yield ที่ร่วงลงมานะคะ แล้วก็ real yield เนี่ยติดลบหนักมาก เนี่ยแหละค่ะ bond yield ลงมาแบบ 1.278% นะคะ ลงหนักมากนะคะ ก็เลยทำให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ปัจจัยหลักอีกตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องของโควิดเดลต้าที่ระบาดหนักมากๆ แล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์ที่น่ากังวล รวมถึง minute ของเฟดเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าเฟดไม่ได้เร่งรีบในการขึ้นดอกเบี้ย เงินเฟ้อเป็นภาวะชั่วคราว รวมถึงการจ้างงาน อัตราการว่างงาน เงินเฟ้อเนี่ยก็ยังไม่เข้าเป้าหมายของเฟดนะคะถ้อยแถลงตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยหนุนทองไว้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ทองคำเขาตกใจมากจากการประชุมเฟดรอบที่ผ่านมา แต่พอไส้ในโดยรวมแล้วเนี่ยพอคนเขามาเจาะเนื้อหาปุ๊บเขาจะพบว่าเฟดก็ยังมองเศรษฐกิจสหรัฐแบบไม่ได้ร้อนแรงขนาดที่ว่าต้องรีบร้อนในการเร่งขึ้นดอกเบี้ยขนาดนั้น พอตลาดหายตกใจปุ๊บทองคำเขาก็เลยทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ทองคำเขาขึ้นมามากแล้วเนาะจากแถวๆ1750 ขึ้นมา 1,815 rebound 65 เหรียญเลยนะคะ ทองคำเขาอาจจะต้องย่อลงมาพักบ้าง เพราะว่าล่าสุดมันเกิดสัญญาณ bearish RSI divergence นะคะใน time frame 1 ชั่วโมงตรงนี้เนาะช่วงที่ทองคำเขาขึ้นไป test 1,815 แล้วก็เกิด divergence ตรงนี้ค่ะ ทองคำเขาก็เลยย่อมาพักลงบ้าง นะคะวันนี้ถ้าทองคำไม่ทำไฮใหม่นะไม่ยืน 1811 ในชั่วโมงนี้ โอกาสในการย่อมาหากรอบด้านล่างจะสูงกว่านะคะแต่เราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ด้วยถ้าทะลุ 1,815 แปลว่าชุดที่เขาขึ้นมายังไม่จบนะคะอาจจะขึ้นต่อได้เลยแต่ปาให้น้ำหนักของการย่อตัวลงมาพักด้านล่างมากกว่าแต่ปามองว่าย่อไม่ลึกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าย่อลงมาเป็นโอกาสในการเข้าซื้อมากกว่านะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ซื้อทองคำไว้นะคะ อาจจะมี ใครหลายคนตกรถได้นะคะในช่วงที่ผ่านมาไม่กล้าไล่ซื้อเนาะ มีโอกาสถึง 1790 มากน้อยเพียงใดปามองว่ามีโอกาสมากเลยนะคะวันนี้ปาให้โอกาสมากกว่า 50% ที่จะหลุด 1790 ด้วย ส่วนตัวมองว่าน่าจะหลุดนะคะ ถ้าไม่ทำไฮใหม่นะ in case ที่ว่าต้องไม่ผ่าน 1815 นะคะ มีโอกาสหลุด 1790 แล้วลงมาอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะเห็นแถวๆ 1784 นะคะ คุณเบสอาจจะต้องจำใจ cut loss ถ้ามี sell อยู่นะคะ ก็อาจจะพลิกหน้ามาเล่นฝั่งซื้อได้นะคะ แต่ว่าอาจจะรอปิดแถวๆด้านล่าง แล้วค่อย พลิกจากหน้าขายมาเล่นหน้าซื้อจะดีกว่านะคะ สาย S ไม่กล้าซ่ากับแท่งเลยค่ะ บาทดีดแรงมาก ใช่ค่ะ แล้วบาทตอนนี้ต้องบอกว่า มันมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เขากำลังคิดกันอยู่ตอนนี้ว่าจะเกิดแบบการล็อกดาวน์หรือเปล่า ในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้บาทค่อนข้างที่จะอ่อน มี flow ไหลออก สะท้อนได้จากตลาดหุ้นไทยเนี่ยดิ่งลงแรงมากๆนะคะ ถ้าไปดูยอดการซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็จะพบว่าหลังๆมานี้เป็นการขายสุทธินะคะ หลายเดือนติดต่อกันแล้วนะคะ เศรษฐกิจก็ค่อนข้างแย่เพราะว่า ตัวแปรสำคัญเลยคือยอดผู้ติดเชื้อนะคะ สามารถดูได้ถ้ายังพุ่งไม่หยุด ก็มีโอกาสเขาก็มองว่ามีโอกาสเกินหมื่นได้จริงๆตอนนี้อาจจะเกินหมื่นด้วยซ้ำไปแล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าการตรวจของบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ได้แบบตรวจแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ตรวจแบบเจาะเข้าไปตรวจแบบเข้มเข้มเข้มเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะคิดว่ายอดผู้ติดเชื้อของเราน่าจะมากกว่าที่เราเห็นในตัวเลขนะคะ โอเค คุณเบสขอบคุณที่แนะนำ1784 มีโอกาสสูงอยู่ใช่ไหมปามองว่าใช่ค่ะปามองว่าทองคำเขาน่าจะมีการย่อลงมาบ้างนะคะ เหมือนกับขาการย่อยังไม่ครบค่ะเพราะว่าน่าจะลงมาได้อีกอย่างน้อยๆต้อง1ขานะคะ ต้องมี lower low อีก1ขา ก่อนที่เขาจะไปต่อนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณเบสนะคะ มาลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นให้ไม่ผ่าน 1815 ทองคำเขาจะย่อลงมาได้ แต่ถ้าผ่าน 1815 ก็เป็นอันว่า ทองคำเขาก็ไปต่อได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับตาราคาอย่างใกล้ชิดนะคะ คุณเบสป้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ ถ้าปาไม่ได้ตอบคำถามท่านใดนะคะ ขออภัยด้วยเดี๋ยวปาจะเข้าไปพยายามตอบให้ในคอมเมนต์อีกทีนึงนะคะ สุดท้ายก็ขอฝากโปรโมชั่นนะคะของ YLG ด้วยนะคะ ใครสนใจเทรดทองก็มาเทรดทองกับ YLG นะคะ วางเงินประกัน 50,000 บาทนะคะ จากปกติ 100,000 บาทค่ะ ซื้อขายทอง 99.99 ได้ 1 กิโล ซื้อขายทองคำ 96.5 ได้ 60 บาททองนะคะ สนใจแอดไลน์มาเลยนะคะ Line @YLG Bullion หรือว่าจะโทรก็ได้ 026879888 นะคะ เข้ามาเว็บไซต์ก็ได้ www.ylgbullion.co.th นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อทองคำแท่งชิ้นเล็กๆ ทองคำรูปพรรณนะคะการ์ดทองคำแล้วก็มี Product สินค้าให้เลือกสรรมากมายค่ะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line @ylgprecious นะคะ หรือว่าจะยิง QR code มาที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สั่งสินค้า สะดวกมากๆเลย ส่งตรงถึงบ้านท่านได้เลยค่ะ ใครสนใจเทรดตลาด TFEX นะคะ ก็มาเปิดพอร์ตกับ YLG Futures ทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลง ใครกังวลกับเรื่องค่าเงินบาท เทรดโกออนไลน์เนี่ยค่ะไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทเลยนะคะ ก็มาเปิดพอร์ตกับ YLG Futures เราลดค่าคอมให้มากถึง 80% เลยนะคะ ตั้งแต่สัญญาแรก สนใจ add ไลน์มานะคะ Line @YLG Futures ค่ะ หรือว่าจะยิง QR code มาที่หน้าจอก็ได้นะคะ โอเค สุดท้ายป้าก็ขอจบการรายงานไปเท่านี้นะคะ แล้วก็พักค่ำพบกับไลฟ์ของพี่เบนเช่นเคยนะคะ สุดท้ายนี้ป้าขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ